เราจะใช้เทคนิค Dollar Cost Average หรือ DCA นั่นเองนะครับ เป็นการทยอยซื้อหุ้นเพิ่มตามเวลา เป็นการทยอยซื้อหุ้นด้วยจำนวนเงินที่เท่าๆกันเป็นประจำ อาจจะใช้วิธีการตัดเงินโดยอัตโนมัติ ซึ่งปัจจุบันนี้ในโปรแกรมเทรดสตรีมมิ่งเนี่ยก็มีฟังก์ชันให้เราสามารถที่จะเลือกตัดเงินเป็นประจำทุกวันที่เท่าไหร่ตอนเวลากี่โมงนะครับ โดยพี่แดงสมมุตินะครับ ถ้าเรามีเงินที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แทนที่เราจะซื้อหุ้นครั้งเดียวหมดเลยนะ ให้เราแบ่งซื้อเป็นเดือนก็ได้ เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เป็นเวลา สิบสอง เดือน เวลาที่หุ้นมันลงเนี่ยเราก็จะได้ซื้อหุ้นในจำนวนที่มากขึ้น ต้นทุนของเราเนี่ยมันจะได้เป็นค่าเฉลี่ยแล้วก็อยู่ไม่สูงจนเกินไป สมมุติหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยราคาเดือนแรกอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท อ่าเราก็ซื้อได้ หนึ่งหมื่น บาท เราซื้อได้ หนึ่งร้อย หุ้น ถูกไหมครับ พอเดือนที่สองเนี่ยราคามันลดลงมาครับ มันตกลงมาเหลือ แปดสิบ บาท เราก็จะซื้อได้ในจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หุ้นแทน พอเดือนที่สามเนี่ยราคาหุ้นตกลงมาอีกเหลือ เจ็ดสิบ บาท เราก็ซื้อหุ้นได้มากขึ้นอีกครับ ก็คือซื้อได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หุ้น แต่พอเดือนที่สี่เนี่ยราคามันกระโดดเด้งกลับขึ้นมาที่ เก้าสิบ บาท เราก็ซื้อหุ้นในราคาที่ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเราจะซื้อหุ้นได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หุ้นนั่นเอง และเรามีต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบสามบาทห้าสิบ ตังค์เองครับ ถ้าราคามันเด้งกลับมาที่ หนึ่งร้อยเนี่ยเราก็ได้กำไรเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไปซื้อครั้งแรกในราคา หนึ่งร้อย บาทเต็มจำนวน สี่หมื่น บาทเลยเนี่ยกลายเป็นว่าตอนเนี้ยเราก็ติดดอย